คุณผู้ชมครับ เสียงนกหวีดสุดท้ายในสนาม Gtech Community Stadium ไม่ต่างจากเสียงค้อนที่ตอกฝาโลงแห่งความสิ้นหวังของเหล่าสาวกปีศาจแดง ภาพความพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ไม่ใช่แค่การสูญเสีย 3 คะแนน แต่มันคือภาพสะท้อนของสโมสรที่กำลังแหลกสลาย ผลงานที่ดิ่งเหวราวกับไร้จุดสิ้นสุด ได้บดขยี้ความคาดหวังทั้งหมดจนไม่เหลือซากในเวลาเพียง 10 เดือน จากวันที่เคยมีความหวังริบหรี่ถึงการยกระดับสโมสร วันนี้โอลด์แทรฟฟอร์ดกลับมาจมอยู่ในวังวนแห่งความผิดหวังอีกครั้ง ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาที่ถาโถมเข้าใส่ชายผู้เป็นกุนซือ คำถามสำคัญที่แฟนบอลทุกคนอยากรู้จึงดังก้องยิ่งกว่าเสียงใด รูเบน อโมริม คือคนที่ใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดจริงหรือ หรือว่าเวลาของเขาได้หมดลงแล้ว เบื้องหลังซากปรักหักพังของผลงานในสนาม นี่คือการผ่าลึกถึงแก่นของปัญหาที่กัดกินสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่มาตรฐานที่พังทลาย ไปจนถึงปรัชญาที่ไม่เคยตอบโจทย์ และค้นหาว่าอนาคตของชายชาวโปรตุเกสผู้นี้ ควรจะเดินไปในทิศทางใด มาตรฐานคือคำที่เคยนิยามตัวตนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่คาดหวังเพียงชัยชนะและเกียรติยศ แต่ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม มาตรฐานเหล่านั้นกลับถูกบดขยี้จนแทบไม่เหลือชิ้นดี ความแตกต่างระหว่างความทะเยอทะยานในวันวาน กับความจริงในวันนี้ช่างน่าหายใจ ในอดีต โรงแทกแห่งความฝันเรียกร้องหานักคิดค้นผู้กล้าได้กล้าเสีย ที่จะเข้ามาสร้างเอกลักษณ์อันโดดเด่นให้กับทีม ทว่าวันนี้มาตรฐานได้ถูกบดทำลายจนกระทั่งการสนทนาได้ลดระดับมาอยู่ที่การพิจารณาชื่อของแกเรธ เซาเกตอย่างจริงจัง บุคคลที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความปลอดภัย มันคือการเปลี่ยนจากเป้าหมายที่ต้องการแสวงหาความรุ่งเรือง ไปสู่การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ตัวเลขสถิติเป็นหลักฐานที่ตอกย้ำภาพการล่มสลายนี้อย่างเลือดเย็น เปอร์เซ็นต์การชนะในลีกที่วนเวียนอยู่ราว 24%ชนะ 9 ใน 33 นัด ไม่ใช่แค่ผลงานที่ย่ำแย่ แต่มันคือการประกาศยอมจำนนทางสถิติสำหรับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นตัวเลขที่เหมาะกับการหนีตกชั้นมากกว่าการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรป และพิสูจน์ที่เห็นว่าเสียงคร่ำครวญของแฟนบอลที่ว่า ไม่มีเกมง่ายสำหรับเราอีกต่อไป ได้กลายเป็นความจริงทางคณิตศาสตร์อันโหดร้าย แม้แต่การเปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์ก็ยังสร้างความหวาดหวั่นได้มากกว่าความมั่นใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรที่เคยเป็นที่ยำเกรงไปทั่วยุโรป เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร การดิ่งเหวอย่างรุนแรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเลข แต่มันหยั่งรากลึกอยู่ในการปะทะกันทางปรัชญา ระหว่างอุดมการณ์ที่แข็งกร้าวของชายคนหนึ่ง กับความต้องการที่ไม่เคยหยุดนิ่งของสโมสรที่เคยภาคภูมิใจ ในการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เสมอ รูเบน อโมริมคือผู้จัดการทีมที่มีความเชื่อมั่นในปรัชญาของตนเองอย่างแรงกล้า แต่ความยึดมั่นนั้นคือจุดแข็งที่แสดงถึงจุดยืน หรือเป็นจุดอ่อนที่กำลังทำลายทีม ระบบการเล่นหลักของเขาคือ 3-4-2-1 ซึ่งเคยพาสปอร์ติ้งลิสบอนทะยานสู่แชมป์ลีกโปรตุเกส แต่ความสำเร็จในอดีตกลับกลายเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ความดื้อรั้นของเขานั้นเป็นเสมือนการดูหมิ่นมาตรฐานความยืดหยุ่นที่สโมสรเคยมีในอดีต ความไม่ยืดหยุ่นนี้ได้สะท้อนออกมาในผ่านคำพูดที่แสดงถึงความแข็งกร้าวของเขาอย่างชัดเจน เขาเคยพูดติดตลกว่าแม้กระทั่งพระสันตะปาปา ก็โน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนระบบไม่ได้ และยังเคยกล่าวไว้อย่างหนักแน่นว่า สโมสรต้องไล่ผมออกถ้าอยากได้สไตล์การเล่นที่แตกต่าง คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูทรงพลังในวันที่ทีมคว้าชัย แต่เมื่อผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้ซ้ำซาก มันกลับกลายเป็นหลักฐานมัดตัวถึงความดื้อด้านที่กำลังฉุดทีมให้จมดิ่ง เหตุผลที่ระบบนี้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เริ่มต้นจากการมีผู้เล่นที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในตำแหน่งวิงแบ็กซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของอโมริม เมื่อนักเตะไม่สามารถตอบสนองต่อแท็กติกได้ มันจึงบีบให้เขายึดติดกับแผนเดิมๆ เพราะไม่มีเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายคือภาพของทีมที่ลงสนามราวกับไร้โค้ชไร้ยุทธวิธี และพร้อมเป็นเครื่องแจกแต้มให้กับคู่แข่งทุกทีม การยึดมั่นในปรัชญาของตนเองเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แต่ถ้ามันนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ซ้ำๆเล่าๆมันยังเรียกว่าความเชื่อมั่น หรือเป็นเพียงความดื้อด้านที่กำลังทำลายทีม ในยามวิกฤต การหาผู้รับผิดชอบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ผลงานในสนามจะชี้เป้าไปที่ตัวผู้จัดการทีม แต่โครงสร้างเบื้องหลังที่ผุพังมานับนาน 10 ปีก็เป็นอีกจำเลยสำคัญ หลายเสียงจึงเริ่มโต้แย้งว่าอโมริมเป็นเพียงอาการล่าสุดของโรคเรื้อรังที่ใหญ่กว่านั้น ข้อโต้แย้งที่อโมริมไม่ใช่คนผิดเพียงคนเดียวมีเหตุผลสนับสนุนที่หนักแน่น การบริหารที่ล้มเหลว ความล้มเหลวในการรักษามาตรฐานของสโมสรต้องโทษบอร์ดบริหารและ INEOS ที่จ้างเข้ามาโดยไม่สนับสนุนเครื่องมือที่จำเป็น พวกเขาไม่ยอมซื้อผู้เล่นที่เข้ากับระบบ โดยเฉพาะตำแหน่งวิงแบ็กและกองกลางตัวรับที่ทีมต้องการอย่างยิ่ง ปัญหาที่ตัวผู้เล่น นักเตะถูกวิจารณ์ว่าขาดความกระหาย ดังที่แฟนบอลระบุว่า นักเตะของเราวิ่งเหยาะๆแทนที่จะวิ่งไล่กดดัน และผู้เล่นอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กควาย เดียโก้ ดาโลตและลุคชอ ก็ถูกมองว่ามีสภาพจิตใจที่ไม่เหมาะสมกับสโมสร โดยเฉพาะบรูโน่ที่มองว่าเป็นคำสาปที่อยู่ทุกที่และไม่มีที่ไหนเลย เป็นผู้นำที่ไม่เคยสงบนิ่ง มรดกที่เน่าเฟะ ปัญหาของสโมสรสั่งสมมานานเป็น 10 ปี ตั้งแต่ยุคหลังเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน และอโมริมเป็นเพียงผู้จัดการทีมคนล่าสุดที่ต้องเผชิญกับโครงสร้างที่พร้อมจะล้มเหลว แต่หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของการพังทลายของมาตรฐานคือการเปรียบเทียบสถานการณ์ของเขากับเอริกเทนฮาก ข้อเท็จจริงที่ว่าผู้จัดการทีมก่อนหน้านี้ถูกไล่ออกเพราะพาทีมอยู่ในอันดับตารางที่ใกล้เคียงกัน แต่ผู้จัดการทีมปัจจุบันกลับยังไม่ถูกปลด ก็คือพิสูจน์ชั้นดีว่ามาตรฐานได้ลดต่ำลงไปอีกขั้น ความนิ่งเฉยของสโมสรต่อผลงานของอโมริมเมื่อเทียบกับการลงดาบเทนฮากคือสิ่งที่บ่งบอกว่าบาร์ความคาดหวังได้ลดน้อยจนน่าหายใจ ท้ายที่สุดแล้วใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อภาพที่น่าอดสูนี้ ผู้จัดการทีม นักเตะ หรือกลุ่มบริหารที่อยู่เบื้องหลัง ท่ามกลางความมืดมิดดูเหมือนจะมีแสงสว่างรำไรปรากฏขึ้น ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดกับ TNT Sport รูเบน อโมริมได้ส่งสัญญาณที่ไม่มีใครคาดคิดเป็นครั้งแรก ว่าเขากำลังพิจารณาที่จะเปลี่ยนแปลงแนวทางแท็กติกของตนเอง ซึ่งขัดแย้งกับจุดยืนอันแข็งกร้าวที่เขาแสดงมาตลอด แต่นักวิเคราะห์ผู้คร่ำครูย่อมมองสัญญาณนี้ด้วยความคลุมแคลง นี่คือช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้ทางแท็กติกอย่างแท้จริงหรือเป็นเพียงวาทกรรมครั้งสุดท้ายของผู้ชายที่กำลังจ้องมองไปยังปากเหว เรากำลังจะเปลี่ยนระบบ เขากล่าวต่อโอเว่น ฮาร์กรีฟก่อนจะยอมรับความเอาแน่เอานอนของทีมว่ากับทีมของผมในตอนนี้คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำพูดเหล่านี้คือการยอมรับความผิดพลาดและพยายามแก้ไข หรือเป็นเพียงความพยายามเพื่อช่วยยื้อเวลาและรักษาตำแหน่งของเขากันแน่คำตอบอาจรออยู่ในเกมต่อไปที่ทีมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ซึ่งจะเป็นเกมที่ 50 ในการคุมทีมของเขาพอดิบพอดี และมันพร้อมกับอาถรรพ์เลข 50 ที่น่าสะพรึงกลัว เพราะไม่มีผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนไหนเลย นับตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่สามารถพาทีมคว้าชัยในเกมที่ 50 ของตัวเองได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แฟนบอลรอคอย หรือเป็นเพียงคำพูดลอยๆ เพื่อยื้อเวลา และเกมกับซันเดอร์แลนด์จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นฉากสุดท้ายในละครโรงนี้ของเขา สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง มันคือการต่อสู้กันระหว่างปรัชญาที่ไม่ยืดหยุ่นของผู้จัดการทีม สภาพทีมที่ไม่เอื้ออำนวย และแรงกดดันมหาศาลจากประวัติศาสตร์และมาตรฐานที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร สโมสรกำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่งที่ต้องตัดสินใจเลือกอนาคตของตัวเอง ทั้งเลือกหนึ่งคือให้โอกาสรูเบน อโมริมพิสูจน์ตัวเองหลังการส่งสัญญาณกลับลำ โดยหวังว่าความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้นจะสามารถปลดล็อกศักยภาพของทีมได้ แต่อีกทั้งเลือกหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีเสียงเรียกร้องดังขึ้นเรื่อยๆ คือการดึงปลั๊กและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางทีอาจจะเป็นการแต่งตั้งไมเคิล แคริกเข้ามาทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวเพื่อประคองสถานการณ์ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใดคำถามที่สำคัญที่สุดยังคงอยู่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งและเมื่อไหร่?